Pulau Tekong หรือที่ชาวสิงคโปร์มักเรียกสั้นๆว่าเกาะเทคง เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศสิงคโปร์ โดยตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ มีพื้นที่โดยประมาณ 24.43 ตารางกิโลเมตร แต่เดิมนั้นเกาะแห่งนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 5,000 คน ถือเป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งสัตว์ป่า พืชผลของชาวเกษตรกรที่เพาะปลูกได้ตลอดปี หรือฝูงปลาที่อุดมสมบูรณ์อยู่บริเวณรอบเกาะ แต่แล้วหลังเกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2 เกาะแห่งนี้นั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก พืชผลและสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ก็ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ผู้คนที่อาศัยอยู่จึงต้องยอมย้ายถิ่นฐานสู่พื้นที่ใหม่ จนมาถึงปัจจุบัน เกาะเทคงก็กลายเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของกองทัพสิงคโปร์ที่ใช้ในการฝึกเกณฑ์ทหารรุ่นใหม่ทุกปี สวัสดีครับ ผม Okaruto-Kun ในวันนี้ผมไม่ได้จะมาแค่เล่าประวัติศาสตร์ของเกาะแห่งนี้เท่านั้นนะครับ เพราะเกาะเทคงยังขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่ติดอันดับเฮี้ยนและหลอนที่สุดในประเทศสิงคโปร์ เหล่าทหารไม่ว่าจะเป็นทหารหน้าใหม่ หรือครูฝึกประจำการที่นี่ต่างเคยร่ำลือถึงเหตุการณ์ชวนขนลุกที่เกิดขึ้นในค่ายทหารแห่งนี้ จนชาวสิงคโปร์ต่างร่ำลือว่าหากทหารคนใดได้เข้ามารับการฝึกบนเกาะแห่งนี้ อาจไม่ใช่แค่เพียงต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม แต่ต้องเตรียมใจและเครื่องรางของขลังป้องกันตัวไว้ด้วย และผมก็มีเรื่องเล่า 9 เหตุการณ์ชวนหลอนที่คุณอาจต้องเจอเมื่อต้องมายังเกาะเทคงแห่งนี้ แต่ละเหตุการณ์จะมีความน่ากลัวขนาดไหน ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ เรื่องที่ 1 ผีทหารเกณฑ์ใหม่ ในช่วงปีคริสตศักราช 1983 เป็นปีที่เป็นบ่อเกิดของเรื่องราวชวนขนลุกสยองขวัญที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างการฝึกเดินลาดตระเวนในป่าของกองพันกองพันหนึ่ง โดยครูฝึกประจำกองพันได้ถามกับทหารเกณฑ์ใหม่ทุกคนก่อนว่ามีใครเป็นโรคประจำตัวหรือไม่สบายอยู่หรือไม่ เพราะเส้นทางลาดตระเวนนั้นต้องเดินทางไกลถึง 16 กิโลเมตร โดยในเวลานั้นไม่มีทหารเกณฑ์คนใดยกมือหรือแสดงอาการเจ็บป่วยให้เห็น แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าหนึ่งในทหารเกณฑ์ใหม่ของกองพันที่มีชื่อว่าแทมกำลังมีอาการป่วยอยู่ แต่เขากลับเลือกที่จะฝืนร่างกายเข้าร่วมการฝึกลาดตระเวนนี้ การฝึกลาดตระเวนเริ่มต้นขึ้นด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวัน กองพันต้องมีการหยุดพักลาดตระเวนเป็นระยะ เพื่อพักไม่ให้ร่างกาย overheat แต่ก็มีทหารเกณฑ์ใหม่บางคนที่ไม่สามารถทนต่อความร้อนและความเหนื่อยล้าได้ จึงมีบางคนที่อ่อนแรงหรือเป็นลมไป จนทางครูฝึกและทหารแพทย์ต้องเปลี่ยนมาเดินอยู่หลังสุดของกองพันแทนเพื่อคอยเช็คว่าจะได้ไม่มีใครพลัดหลงหรือเจ็บป่วยในระหว่างที่เดินทาง แต่ทว่าพลทหารแทมนั้นก็เกิดทนต่อความเจ็บป่วยและอากาศที่ร้อนจัดไม่ไหวจึงเกิดหน้ามืดแล้วล้มสลบไป และจังหวะที่สลบไปนั้นเขาก็ดันพลัดตกลงไปในพุ่มไม้จึงทำให้ไม่มีใครทันเห็นพลทหารโชคร้ายนายนี้ จนสิ้นสุดการลาดตระเวนในช่วงตกเย็น เมื่อทหารทุกคนต้องนำปืนประจำตัวมาคืนที่คลังอาวุธ ปรากฏว่ามีปืนหนึ่งกระบอกหายไปครูฝึกจึงเรียกรวมพลและนับจำนวนทหารมาอีกครั้งรวมถึงรีบไปเช็คภายในเต็นท์ของพยาบาลว่ามีทหารรักษาอยู่ที่นี่อยู่อีกกี่นาย จนพวกเขาก็รู้ว่าพลทหารแทมนั้นได้หายไปจากกองพันทางครูฝึกจึงได้จัดกำลังพลช่วยกันออกตามหานายทหารคนนี้จนตกดึกแต่พวกเขาก็ยังไม่พบนายทหารแทมจึงต้องทำการยกเลิกการค้นหาไว้ก่อนแล้วรอให้ท้องฟ้าสว่างกว่านี้จึงค่อยเริ่มหากันใหม่อีกครั้ง เช้าวันถัดมาทั้งกองพันก็ใช้กำลังพลที่มีทั้งหมดช่วยกันออกตามหานายทหารคนนี้อีกครั้ง จนเวลาล่วงมาถึงช่วงประมาณ 17 นาฬิกาก็มีนายทหารคนหนึ่งพบร่างของนายทหารผู้โชคร้ายคนนี้อยู่ภายในป่าลึกโดยผู้ที่พบได้รายงานว่าเขาเข้ามาสำรวจลึกจนมาถึงบริเวณที่มีเต็นท์เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่เขาเห็นเต็นท์นั้นแง้มเปิดอยู่จึงได้ลองตะโกนเรียกเข้าไปภายในเต็นท์แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเขาจึงลองเดินเข้าไปดูในเต็นท์ใกล้ๆก็ต้องถึงกับอาเจียนออกมา เพราะภายในเต็นท์นั้นมีกลิ่นสาบคาวลอยคลุ้งออกมาพร้อมกับแมลงวันจำนวนมากที่บินอยู่ภายในเต็นท์แต่สิ่งที่ทำให้ช็อกที่สุดคือร่างของนายทหารแทมที่นอนหงายอยู่ในเต็นท์มือข้างหนึ่งจับปืนอีกข้างหนึ่งยังกำขวดน้ำ แต่ร่างนั้นเป็นร่างที่ไร้ชีวิตไปแล้ว ทางแพทย์ชันสูตรว่าเกิดจากสภาพร่างกายที่อ่อนแอและอากาศที่ร้อนจัด และคาดว่านายทหารคนนี้อาจทนความร้อนไม่ไหวเลยดื่มน้ำเข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้ร่างกายช็อกและเสียชีวิตในเวลาต่อมา แต่สิ่งที่น่าแปลกคือศพของนายทหารแทมนั้นกลับมีรอยแผลคล้ายถูกอะไรบางอย่างเจาะจนเป็นรูตามร่างกายส่วนต่างๆซึ่งทางแพทย์ก็ยังหาต้นตอไม่ได้ว่าแผลเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและหลังจากนั้นแม้ว่าศพของนายทหารผู้โชคร้ายคนนี้จะถูกนำส่งคืนสู่ครอบครัวเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว แต่หลังจากนั้นเรื่องราวน่ากลัวก็ยังเกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย มีเรื่องเล่าจากทหารเกณฑ์ที่อยู่ในหมู่เดียวกันกับพลทหารแทมได้เล่าว่ามีครั้งหนึ่งที่ครูฝึกได้เข้ามาเพื่อจะเช็คของสัมภาระส่วนตัวของแทมที่อาจยังหลงเหลืออยู่ในตู้เก็บของข้างเตียง แต่เมื่อครูฝึกเปิดประตูตู้ออกมาแล้ว ก็เจอเข้ากับกลิ่นเหม็นสาบคล้ายกลิ่นศพที่ลอยคลุ้งออกมาทั้งที่ภายในตู้นั้นไม่มีแม้แต่ซากสัตว์หรือของเน่าเสียอยู่ภายในตู้นี้เลย อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทหารหมู่เดียวกันพวกเขาเล่าตรงกันว่าในบางคืนที่พวกเขากำลังนอนอยู่ในห้อง จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงของแทมตะโกนร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากนอกอาคาร แต่เมื่อเปิดประตูออกไปเช็คแล้ว ก็พบแต่เพียงความว่างเปล่า เหตุการณ์ต่อมาที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นกับทหารที่เป็นคู่บัดดี้กับแทม เขาได้เล่าว่ามีคืนหนึ่งที่เขากำลังนอนหลับอยู่ แต่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเขา เขาเลยได้ลืมตาตื่นขึ้นมาดู และก็ต้องถึงกับร้องตะโกนด้วยความกลัว เพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้น คือร่างของพลทหารแทมที่ยืนอยู่ที่หน้าตู้เก็บของของเขา และกำลังจ้องมองมาด้วยสายตาที่โกรธแค้น และเรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณของพลทหารแทมก็คือ ในครั้งหนึ่งที่กองพันทำการลาดตระเวนในป่าเหมือนเช่นเคย ในขณะที่เหล่าทหารกำลังลาดตระเวนอยู่นั้น นายทหารหลายคนก็รายงานว่า เห็นเหมือนมีร่างของนายทหารคนหนึ่ง ใส่ชุดทหารเต็มยศ ยืนอยู่ภายในป่าลึก เมื่อครูฝึกกองพันลองวิ่งเข้าไปสำรวจในพื้นที่นั้น ครูฝึกคนเดิมก็รีบวิ่งกลับมาที่กลุ่มกองพัน และสั่งให้ทุกคนเริ่มออกเดินทางต่อและห้ามสนใจสิ่งที่มองเห็นอีกเป็นอันขาด จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าครูฝึกคนนี้เจอเข้ากับอะไร และเขาเองก็เลือกที่จะไม่ปริปากบอกใคร เรื่องเล่าที่2 ตำนานห้องนอนทหาร3ประตู ยังคงเป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณของพลทหารที่เสียชีวิตไป เพราะหลังจากที่นายทหารคนดังกล่าวเสียชีวิตไปแล้ว ทหารหมู่เดียวกันที่ต้องนอนในห้องนี้ ต่างก็ต้องเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมาย ซ้ำร้าย บางคนเจอการปรากฏตัวของวิญญาณ จนทำให้หลายคนต้องจับไข้กันไปก็มี จนสุดท้ายทางกองพันจึงต้องเชิญหมอผีมาช่วยตรวจสอบ และหาวิธีลบอาถรรพ์ออกจากห้องนี้ ทางหมอผีที่เข้ามาตรวจสอบ จึงได้เสนอวิธีให้สร้างประตูห้องนอนเพิ่มอีก1บาน ซึ่งแต่เดิมนั้นห้องนอนของพลทหารทุกห้องนั้นจะมี2ประตู โดยหมอผีอธิบายว่าประตูที่3ที่สร้างขึ้นมานี้ จะทำให้วิญญาณเข้ามาสิงสถิตอยู่ในห้องนี้ แล้วหลังจากนั้นให้ทำการปิดตายห้องนี้ไป เพื่อเป็นการขังดวงวิญญาณนี้ไม่ให้ออกไปรบกวนทหารคนอื่นๆได้ จึงเป็นที่มาของห้องนอนทหารเพียงห้องเดียวของค่าย ที่มีประตูถึง3บาน และถูกล็อกกุญแจปิดตายไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีทหารเกณฑ์ใหม่ เจอเหตุการณ์หลอนๆเหมือนทหารรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา เรื่องที่3 เสียงวิญญาณเด็กฝึกนับเลข ในบางคืนทหารเกณฑ์บางคนจะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกำลังเดินไปเดินมารอบๆห้องนอนของพวกเขา แล้วจะได้ยินเสียงเด็กน้อย นับจำนวนทหารที่นอนอยู่ไปด้วย และหากเสียงนับนั้นดังอยู่ข้างๆหูคุณเมื่อไหร่ ก็หมายความว่าตอนนี้เธอเดินมาถึงเตียงคุณแล้ว มีเรื่องเล่าว่าหากได้ยินเสียงนี้ห้ามลืมตาเด็ดขาด เพราะหากคุณลืมตาขึ้น คุณจะได้เจอกับภาพของใบหน้าเด็กหญิง สีขาวซีดที่ยื่นหน้ามาจ่อคุณอยู่ เรื่องเล่าที่ 4 คู่บัดดี้ มีหนึ่งเรื่องเล่าจากอดีตทหารเกณฑ์ที่เคยเข้ามาอยู่ในค่ายทหารแห่งนี้ เขาเล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งที่เขากำลังหลับสนิทอยู่ แต่จู่ๆกลางดึกนั้น คู่บัดดี้ของเขาที่นอนอยู่เตียงข้างๆ ก็ปลุกเขาขึ้นมา และขอร้องให้ช่วยไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนเขาหน่อย ตัวนายทหารคนนี้ก็ไม่ปฏิเสธและเดินไปกับคู่บัดดี้ในสภาพที่ยังงัวเงียอยู่ พอมาถึงห้องน้ำคู่บัดดี้ก็เข้าไปในห้องน้ำเพียงคนเดียว ส่วนตัวเขาก็ยืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำ นายทหารนายนี้เล่าว่า เขายืนรออยู่นานมาก จนน่าจะเกือบถึงครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ยินเสียงกดน้ำภายในห้องน้ำ ด้วยความหงุดหงิดที่รอบัดดี้นานเกิน นายทหารคนนี้เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะไปบ่นเพื่อนที่ใช้เวลานานมาก แต่พอเข้ามาในห้องน้ำแล้ว ก็ถึงกับต้องเข่าอ่อน เพราะภายในห้องน้ำนั้นไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว และที่ยิ่งน่าขนลุกกว่านั้นคือ นายทหารนายนี้เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าคู่บัดดี้ของเขานั้น จริงๆแล้วเพิ่งจะขอลากลับบ้านไปเมื่อวันที่แล้วนี่เอง เรื่องที่ 5 เตียงหมายเลข 12 ทุกห้องนอนของทหารเกณฑ์นั้น จะมีเรื่องล่ำลือถึงอาถรรพ์เตียงหมายเลข 12 โดยพวกเขาเชื่อว่าหากใครได้ไปนอนเตียงหมายเลขนี้จะต้องเจอกับวิญญาณของเด็กชายตัวน้อย ออกมาปรากฏตัวในช่วงเวลากลางดึกที่คุณกำลังเข้านอนอยู่ โดยร่างของเด็กชายคนนี้นั้นจะปรากฏตัวในลักษณะที่ยืนค้ำหัวคุณอยู่ และกำลังก้มลงมาจ้องหน้าคุณด้วยรอยยิ้มที่ชวนขนลุก บางคนก็เคยเล่าว่า เด็กชายคนนี้จะปรากฏตัวพร้อมกับถือผ้าเช็ดตัวของนายทหารที่นอนอยู่เตียงหมายเลข 12 ด้วย เรื่องที่ 6 เตียงห้ามว่าง หากตำนานเรื่องเตียงหมายเลข 12 ทำให้ทหารเกณฑ์กลัวจนไม่มีใครกล้านอนเตียงนั้นแล้ว และปล่อยให้เตียงนั้นว่าง นั่นอาจไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก เพราะมีอีกหนึ่งตำนานที่เล่าว่า หากห้องนอนใดมีเตียงว่างไม่มีใครเป็นเจ้าของ ในบางคืน ทหารที่ต้องนอนใกล้กับเตียงที่ว่างเปล่านี้อาจจะได้รับรู้กับความรู้สึกบางอย่าง ว่าเหมือนมีใครกำลังจ้องมองมาที่เขา และหากพวกเขาลืมตาขึ้น และมองไปที่เตียงนั้น จะได้พบกับร่างของหญิงสาว ผมดำยาว ทาปากสีแดงจัด ในตาสีเลือด ที่นอนอยู่บนเตียงที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ และกำลังหันหน้ามาส่งยิ้มให้ และเช้าวันต่อมา หากลองไปเช็คที่เตียงที่ไม่มีเจ้าของดูแล้ว เราอาจจะได้เห็นเส้นผมยาวสีดำที่ตกอยู่บนหมอน พร้อมกับรอยลิปสติกสีแดงที่ประทับอยู่บนหมอนอีกด้วย เรื่องที่ 7 เรื่องเล่าจากเวรดึก ทหารเกณฑ์หลายคนไม่ค่อยมีใครที่อยากจะเข้าเวรในค่ายนี้ในช่วงเวลาดึกนัก ไม่ใช่เพราะความขี้เกียจหรือเพราะอยากเข้านอน แต่เป็นเพราะทหารเกณฑ์ที่ต้องมาเข้าเวรดึกนั้น เสี่ยงที่จะต้องเจอกับเรื่องชวนขนลุกในช่วงกลางดึก จึงทำให้มีทหารเกณฑ์หลายคนที่ต้องมายืนเวรช่วงดึกนั้น ต่างต้องมีพกของขลังติดตัวเพื่อป้องกันตัวไว้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง มีหนึ่งเรื่องเล่าที่เลื่องลือเกี่ยวกับการเข้าเวรดึก โดยเรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีนายทหารสองคนที่กำลังยืนเข้าเวรในช่วงดึกอยู่ พวกเขาเกิดอยากลองทำอะไรที่ท้าทายความกล้า พวกเขาเดินมาเรื่อยๆ จนมาพบกับสนามเด็กเล่นร้างที่ตั้งอยู่ในป่า ซึ่งพวกเขายืนยันว่าไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนี้มาก่อน แต่แล้วจู่ๆเครื่องเล่นก็เริ่มขยับเองได้ พร้อมกับเสียงเหล็กที่ดังเอี๊ยดอ๊าดตลอดเวลา และยิ่งอยู่ดูนานเท่าไหร่ เครื่องเล่นเหล่านี้ก็ยิ่งขยับแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงที่ดังมากขึ้นเรื่อยๆ จนนายทหารทั้งสองคนตกใจวิ่งหนีกลับมาที่ค่ายเหมือนเดิม แต่เมื่อเช้าวันต่อมา พวกเขาก็ลองเดินไปสำรวจที่เดิมอีกครั้ง ก็หาสนามเด็กเล่นแห่งนี้ไม่พบอีกเลย เรื่องที่ 8 ตู้อาถรรพ์ เคยมีเรื่องเล่าจากทหารเกณฑ์หมู่หนึ่ง โดยหนึ่งในสมาชิกได้เล่าว่าในเช้าวันหนึ่งที่เขาตื่นนอนขึ้นมา เขาเห็นกระดาษโน้ตแปะอยู่หน้าประตูตู้เก็บของของเตียงที่ไม่มีเจ้าของ โดยข้อความนั้นเขียนเพียงสั้นๆว่า ห้ามเปิดตู้ ในทีแรกเขาก็ไม่สนใจ และไปเข้ารับการฝึกตามปกติ จนตกดึกเมื่อทหารในหมู่เข้านอนกันหมดแล้ว จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังขึ้นจากภายในตู้เก็บของข้างเตียงที่ไม่มีเจ้าของ ทหารทุกคนที่อยู่ในห้องนอนนั้นต่างตื่นมาและมองไปที่ตู้ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น จนพวกเขาต้องวิ่งมารวมกลุ่มที่มุมห้อง เพราะตู้ที่ส่งเสียงนั้นขยับสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับว่ามีคนอยู่ในตู้ และพยายามจะพังตู้ออกมา มีทั้งเสียงทุบ เสียงข่วน พวกเขาทนมองภาพนี้อยู่นานมาก จนตู้นี้ค่อยๆสงบลงไปเอง และพวกเขาก็ฝืนใจทนเข้านอนต่อ จนเช้าวันต่อมา พวกเขาเลยนำแม่กุญแจมาล็อกปิดตายประตูนี้ไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครมาลองเปิดตู้นี้เด็ดขาด และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือเรื่องราวจากค่ายทหารแห่งเกาะ Pulau Tekong ที่ยังคงตำนานความเฮี้ยน ส่งต่อเรื่องราวกันภายในกลุ่มทหารเกณฑ์ที่ยังคงวนเวียนเข้ามาฝึกในสถานที่แห่งนี้ แล้วคุณมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ